สวัสดีครับ กิตติครับผม YouTube Channel กิตติ คนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง มาพูดมาคุยมาแบ่งปันแนวทางกันเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับ วันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กทมครับ กลางทุ่งมหาสารคามครับพี่น้อง กลางทุ่งมหาสารคาม ก็น่าจะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะครับ ก็เลยลองมาไลฟ์สดดูแนวทางวันที่ 16 นะครับ เมษายน 2567 ครับ ผมปล่อยไปเมื่อกี้นี่นะครับ ผมปล่อยแนวทางไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นคลิปปกตินะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับผม แต่ในไลฟ์สดนี้ก็จะมาพูดถึงด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็จะพูดถึงแนวทางขนมนอยวันนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเด้อ ผมไม่รู้นะครับว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมแบ่งปันนะครับ มาจากการคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้า มาจากการคาดการณ์คาดเดาจากผลย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขนมนอยวันนี้นะครับ 67890นะครับสำหรับเลขวิน5ตัวนะครับ67890มันไม่เหมือน มันไม่เหมือน YouTube มันไม่เหมือน Facebook เนาะ67890นะครับขนมนอยวันนี้ เลขวินนะ67890นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น6กับ0นะครับ6กับ0ส่วนตัวรูดนะครับ เลข0นะครับผมพี่น้องเลข0ถ้าเป็น2ตัวเน้นๆนะครับก็06 09แล้วก็69ครับ06 09 69ครับ3ตัวเน้นๆก็906 706 806ครับ ใช้เปรียบเทียบก็จะเป็นเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP นะครับผม ก็นานๆทีผมไลฟ์สดเนาะ ก็เลยอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครเข้ามา รับชมเนาะอาจจะไม่มีการแจ้งเตือนบนหน้าฟีดนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวฝัง stream สดไว้ให้ดูย้อนหลังนะครับ ส่วนแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับแนวทางขนมไทยเนี่ย ผมทำเป็นคลิปไปแล้วแหละ ตอนนี้ผมอยู่กลางทุ่งมหาสารคามนะครับ เพราะฉะนั้น ชัดไหมเนี่ย แสงไม่ดีนะทุกคน แนวทางผมมา5งวดติดต่อกันแล้วนะ แสงไม่ค่อยดีครับพี่น้อง <laughs> ก็ เลขคาดการณ์6ตัวนะครับ530968นะครับ ถ้าเป็นวิ่งบนนะครับผมวาง2ตัวนะครับ5กับ9เด่น5รอง9ครับผมเด่น5รอง9ส่วนวิ่งล่างนะครับ3กับ0เด่น3รอง0ครับ เพราะฉะนั้นตัวเด่นๆมีแค่4ตัวครับ5 9 3 0นะครับ อีก2ตัวนะครับจากเลขคาดการณ์ก็คือ เลข6กับเลข8นะครับ เอาเป็นตัวรองแล้วกันเอาไว้จับวินเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวเนาะ 2ตัวเน้นๆนะครับ ไม่รู้ มันกลับด้านเนาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ก็5930นะครับ5930มี90ด้วยนะ งวดที่แล้วก็ออก90งวดนี้ผมมี90ด้วยนะ เอานับใหม่นะครับ59 30 90 50 53แล้วก็สุดท้าย39นะครับมีทั้งหมด6ตัวนะครับสำหรับเลข2ตัวเน้นๆนะครับ แต่ถ้าจะให้เน้นมากๆก็59กับ30นะ แต่ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็จะเพิ่ม90 50 53แล้วก็93นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังอีกสักรอบหนึ่ง มันไม่ชัดนะ ผมกลับต่างจังหวัดนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็อยากทำ <laughs> เวิ้งว้าง ทุ่งนาเวิ้งว้างครับร้อนมาก แดดอย่างแรง อ้าว ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม อาจจะ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยอาจจะไม่เตรียมพร้อมแต่อยากจะไลฟ์สดลองไลฟ์สดดูนะครับ ข้อมูลก็ตามนี้นะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับแนวทางผมมา5งวดติดต่อกันแล้วนะครับงวดนี้ถ้ามาอีกก็เป็นงวดที่6ครับผม อ้าวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ